กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ผมแร็พอีสานกับดีเจหอยแซ่บ ขี้ขนาด อยู่มาสวย
Yo chạm có đất
ว่าไทยได้บ่
cho mẫn chẳng có.
โอ้ยจะมันเว้าแม่มันยังดอกเว้ย ดีเจโคเซเนาะพี่น้องเนาะมาจากประเทศ เกาหลี เพิ่ง ลงสำรอมาจากอุดรเมื่อกี้เดี๋ยวมาหอดเมื่อกี้เดี๋ยว <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาพร้อมกับดีเจครับมื่อนี้สิมาลองเพลงเนาะพี่น้อง ในเพลงที่มีชื่อว่าแร็พอีสานสู้ชีวิตพี่น้อง <coughs> มันสิสู้ชีวิตจังไหนก็ลองไปฟังเบิ่งพี่น้องครับผมดีเจ Are you ready?
Yes, 면 용합니다.
ฮะ
야만 까니고
โอ้จะมันเว้าแม่มาอย่างดอกพี่น้องอย่าไปฟังมาเด้อฟังเพลงดีกว่าพี่น้องไปลุย
야.
Yo ก็ยังมาต้อง put your hands up อุ้ย DJ Put your motherfucking hands up hands up put your motherfucking hands up Yo yo Oh put your motherfucking hands up hands up Oh yeah put your motherfucking hands up Rap อีสาน you know are you ready? Yeah Hey. Yo yo oh one two three yo ลองแรปมาหลายแบบเปลี่ยนให้มาหลายเถื่อกันยังบ่ดีขึ้นอยู่ย้อนว่าเขาบอกหูว่าแรปอีสานมันสู้ชีวิตกันยังบิดสู้มือกันยังแต่ไปแต่วีวิตกันลองมาคิดบังดูหาเช้ากินเที่ยงมาหาเที่ยงกินข้าวกันยังบ่ดีขึ้นอยู่มาปิดกับมือนี่ก็เข่าเหนือบัดนอเศษต้มปลาข้อใหญ่ก็บ่เคยมีเกณฑ์ มีความจนเป็นทีตั้งและมีความหวังเป็นทีเพิ่งหยาบงัวขวกไก่ไว้ต่ำส่วมบักทั่วดินกินปิ้งกระป๋อมยังบ่ทันมีแมวมองกระบ่ดี Yo Oh yeah that's what I'm talking about rap public kids up rap อีสาน you know welcome to Thailand yo rap public kids ใจหัวใจกันยังบ่พันมาพนักงานหัวใจจิบเบียร์มือไปแล้วนะก็มีแต่ฟักกันเป็นตัวกูไปไปเดินบักกันจะชัวแก็บจอยกมาเป็นกิจี้ยัก everybody everybody และพูดยงแฮนซอยกันแร็พอีสานมามือในบ่ยานไผดอกพี่น้องมาลองมาแลบมาลับมาลำให้พี่น้องฟังโย่เป็นจังไดก็ให้มันว่าไปละหมดสนับละเพลงคาบานโอยไม่เอาใหญ่ตา หมดสนับละเพลงคาบานโยหมดสนับละเพลงคาบานโอไม่เอาใหญ่ตาโยหมดสนับละเพลงคาบานโอไม่เอาใหญ่ตา Put your hand put your hands up Yo everybody เฮ้ย Rastafari, you know, everybody to the we smoking. Come on, come on, everybody.
ดีเจ เอ้าดีเจเขามักกันจะบักพิทักษาอะไรให้พี่น้องได้ฟังมา present ความเป็นอยู่ความทุกข์ความสุขสุขและทารัสุระเด็กกันเป็นจะเป็นจังไดก็เว้ากันไปงามบักขึ้นตะพายเอาฟังบ่ได้ก็ฟังบ่แต่เข้าใจกันลีฟังกันใหม่ YouTube มันมีบอกแต่พี่น้องอย่าไปงงแร็พอีสานนี่มา present กันมากับมึงนี่สองคน ปีไก่ตำบักหัวแป๊บซี่โคลาตำบักหุ่งปีเขียด โอ้ เยอะ เฮ้ยมันมีแต่การนี่ลีพี่น้อง โอ้ยหาขวมึงเอ้ย เออ เย้ โอเคครับผมพี่น้องครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเพลงดีแร็พอีสานสู้ชีวิตฟังบ่ได้ก็จำเป็นต้องฟังพี่น้องเลยลองมันจะอาจสิเร็วแน่จังหน่อยหนึงกับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ Yes มันกันเนาะ
เดี๋ยวตัวห้อย
Yes มันกันเนาะ
ห้อย
โอ้ยมัน <laughs> เข้าใจกูเปล่าวะเนี่ย
Yeah.
โอเคนะครับผมเข้าใจกันคุยเสือ
ห้อย
Yes
ห้อย
คุยเสือ
ห้อย
คุยเสีย โอเคนะครับเนาะพี่น้องดีเจมาจากญี่ปุ่นนะครับพี่น้องเนาะแน่ไปหับเพิ่นขี่สำล้อมาจากอุดรพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมกับผมแร็พอีสานเดี๋ยวมีของขวัญมาฝากพี่น้องเด้อครับอย่าลืมติดตามมึงจะพาว่าวที่ละ
ห้อย
เนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> กูมาถือ clip บ่ clip นี้ <laughs> เอาพี่น้องเราเจอกันคลิปหน้าครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ห้อย
ให้แม่ให้พ่อมายังดอกเว้ย